เมื่อปัญหาสิ่งแวดล้อมกลายเป็นวิกฤตที่ทั่วโลกต้องเผชิญหน้า หนึ่งในบุคคลสำคัญที่มองเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์มาอย่างยาวนาน คือสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญานาม พระมารดาแห่งการคุ้มครองความหลากหลายทางชีวภาพ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อพระราชปณิธานอันแรงกล้านี้ถูกสานต่อด้วยพลังจากทุกภาคส่วน กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดึงพลังความศรัทธาและความร่วมมือจากประชาชน สู่การปฏิบัติจริง ด้วยกิจกรรมที่ส่งผลกระทบในระดับมหภาคและเป็นรูปธรรม จนสามารถเปลี่ยนวัดเล่งเน่ยยี่ ให้กลายเป็นต้นแบบวัดสีเขียวได้อย่างน่าทึ่ง เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารระดับสูงและข้าราชการร่วมพิธีถวายพระพรชัยมงคล และลงนามถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะพระมารดาแห่งการคุ้มครองความหลากหลายทางชีวภาพในช่วงบ่าย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ทส.รวมใจ ลดคาร์บอน ฝุ่น พลาสติก ขยะอาหาร ณ วัดมังกรกมลาวาส หรือวัดเล่งเน่ยยี่ ซึ่งจัดโดยกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม กิจกรรมนี้มีเป้าหมายหลักเพื่อรณรงค์และส่งเสริมการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อลดปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนในปัจจุบัน ได้แก่ ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ปัญหาพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียว Single Use Plastic และปัญหาขยะอาหาร Food Waste ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสาเหตุหลักของการเกิดก๊าซเรือนกระจก ที่เร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โอกาสนี้ ดอกเตอร์เฉลิมชัย ได้มอบประกาศเกียรติคุณ วัดสีเขียว ปลอดฝุ่นลดคาร์บอน แก่เจ้าอาวาสวัดมังกรกมลาวาส พระคณาจารย์จีน ธรรมวชิรานุวัตร เพื่อยกย่องให้เป็นวัดต้นแบบที่ได้แสดงให้เห็นถึงบทบาทสำคัญของสถาบันทางศาสนาในการเป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง โดยมีการจัดการปัญหามลพิษและสิ่งแวดล้อมภายในวัดอย่างเป็นรูปธรรม เช่น การงดจุดธูปและเผากระดาษไหว้เจ้า การใช้เทคโนโลยีช่วยลดมลพิษ และการจัดการขยะด้วยการคัดแยกขยะรีไซเคิล และขยะอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ สานต่อพระราชปณิธานด้านสิ่งแวดล้อม ย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งเป็นปีสากลแห่งความหลากหลายทางชีวภาพ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญานาม พระมารดาแห่งการคุ้มครองความหลากหลายทางชีวภาพ Mother of Biodiversity Conservation เพื่อเฉลิมพระเกียรติในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและความหลากหลายทางชีวภาพมาอย่างยาวนานและต่อเนื่อง พระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านครอบคลุมหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการอนุรักษ์และฟื้นฟูพันธุ์สัตว์ป่าหายาก ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการต่างๆ เช่น โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ เพื่อส่งเสริมให้คนอยู่ร่วมกับป่า และช่วยกันดูแลสัตว์ป่าอย่างกลมกลืน การอนุรักษ์พันธุ์พืช ทรงให้ความสำคัญกับการรวบรวมและเพาะพันธุ์พืชหายากและสมุนไพร โดยสะท้อนผ่านการจัดตั้งสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ การอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ทรงตระหนักถึงความสำคัญของระบบนิเวศทางทะเล จึงมีพระราชดำริให้มีการอนุรักษ์ป่าชายเลนและสัตว์ทะเลหายาก เช่น พยูนและเต่าทะเล การส่งเสริมอาชีพควบคู่กับการอนุรักษ์ ทรงส่งเสริมให้ราษฎรมีอาชีพเสริมผ่านงานศิลปาชีพ โดยใช้วัสดุจากธรรมชาติอย่างยั่งยืน เป็นการสร้างรายได้และลดการทำลายป่าไปพร้อมกันสำหรับประเด็นด้านการลดขยะอาหารนั้น มีที่มาจากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมอาชีพและเศรษฐกิจพอเพียง เช่น โครงการธนาคารอาหารชุมชน ฟู้ดแบงค์ ตามแนวพระราชดำริ ซึ่งเป็นการจัดการทรัพยากรอาหารที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ลดการทิ้งขยะอาหาร และสร้างความมั่นคงทางอาหารให้แก่ชุมชนอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ การส่งเสริมการใช้วัสดุจากธรรมชาติในงานศิลปาชีพก็ยังเป็นอีกส่วนหนึ่งของการลดปริมาณขยะที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ พระราชกรณียกิจเหล่านี้สะท้อนถึงพระราชวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและลึกซึ้งในการดูแลรักษาความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญของระบบนิเวศ และกิจกรรมของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในครั้งนี้เอง ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าพระราชปณิธานอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ท่านยังคงได้รับการสืบสานอย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม เพื่อสร้างอนาคตที่ยั่งยืนให้แก่ประเทศไทยต่อไป